สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่BOON NEWS ประจำวันพฤหัสบดีที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ คุณผู้ชมอยู่กับดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวBOON NEWS ซึ่งในช่วงนี้คุณผู้ชมทุกท่านสามารถติดตามรับชมBOON NEWS ได้ทางช่องทางของ Facebook BOON News YouTube ช่องข่าวBOON News และยังสามารถรับชมและทบทวนได้ทาง Zoom 072.com และ www.dmc.tv พร้อมทั้งออกอากาศทางสถานี GBN อีกด้วยค่ะ และในวันนี้นะคะ ก่อนที่จะได้รับชมข่าวสารงานบุญที่น่าสนใจ BOON NEWS ได้น้อมนำโอวาทอันทรงคุณค่ามาฝากคุณผู้ชมด้วยค่ะ ทบทวนโอวาทหลวงพ่อธรรมชโยกับบทที่ว่า ความแข็งแรงมีไว้สร้างความดี ยังแข็งแรงอยู่ ต้องรีบขวนขวาย ลุยนั่งธรรมะกันให้เต็มที่ อย่าเอาความแข็งแรงไปทำอย่างอื่นที่ไม่เป็นบุญกุศล เพราะไม่เกิดประโยชน์อะไร ถ้าเอาความแข็งแรงไปทำบาป ก็จะมีวิบากตามมาอีก เสียดายความแข็งแรง สิ่งสำคัญในการปฏิบัติธรรมคือ ความแข็งแรงและความปลอดกังวล ทั้งสองอย่างเป็นหัวใจสำคัญ ไม่เช่นนั้นพญามารเอาไปทำอย่างอื่นจนหมดแรง จิตเดิมแท้ของเราจะใสสะอาด แต่พญามารเอากิเลสเข้ามาสอดบังคับ ให้เราไปสร้างกรรมอีก ดังนั้นในช่วงที่ยังแข็งแรงอยู่ ต้องตั้งใจนั่งธรรมะ และสร้างบุญกันให้เต็มที่ ค่ะคุณผู้ชมคะแล้วเราไปติดตามข่าวแรกของวันนี้ค่ะ เป็นข่าวของทางมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย หรือ DOU ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษา พระภิกษุสามเณร พิธีถวายพระไตรปิฎก และถวายมหาสังฆทาน 108 รูป บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย ในวาระวันสถาปนาครบรอบ 21 ปี มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนียค่ะ ณ โบสถ์พระไตรปิฎกวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี คณาจารย์ ศิษย์เก่า ศิษย์ปัจจุบันมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย และสาธุชนจำนวนมาก ได้พร้อมใจกันมาร่วมพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษา
รัตนาอุบลสุวรรณ และกัลยาณ
แด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก
มิตรรัชดาพรพินทุสมิท
และพิธีถวายมหาสังฆทาน
สาธุ
108 รูป ในวาระวันสถาปนาครบรอบ 21 ปี
สาธุ
ของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย DOU โดยภายในงานคณะประธานและคณะเจ้าภาพได้ตั้งริ้วขบวนอัญเชิญผ้าป่าเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี ท่ามกลางบรรยากาศที่ศักดิ์สิทธิ์และเต็มไปด้วยความปลาบปลื้มปิติ จากนั้นพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ได้นำทุกท่านสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ทั้งยังได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้าและนั่งสมาธิตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธรรมชโย เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก โดยประธานนำกล่าวคำถวายผ้าป่าครั้งนี้คือ กัลยาณมิตรตันเทียนเหลียน พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้พิจารณาผ้าป่า ต่อมาจึงเป็นพิธีกล่าวคำถวายพระไตรปิฎก โดยกัลยาณมิตรโซเฟีย เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีปิดแผ่นทอง
ประธานสงฆ์เรียนเชิญ
โดยพระมหาวุฒิชัยวุฒิชโยปริญญาธรรม
ญาติโยมจากกัลยาณมิตรสิริพรดวงใจ
9 ประโยคด็อกเตอร์ คณบดีคณะพุทธศาสตร์ มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
ที่สาธุชนทุกท่าน
ได้ขึ้นรับแผ่นทองจากท่านประธานสงฆ์
ได้ร่วมกัน
ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ขึ้นรับแผ่นทองจากท่านประธานสงฆ์ พร้อมกันนี้พระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย และคณะเจ้าภาพก็ได้ปิดแผ่นทองที่แผ่นโลหะหน้าตู้พระไตรปิฎก
แรงร่วมใจและความเมตตาจากหลายส่วนงาน ดังที่ได้กล่าว
จากนั้นพระมหาวุฒิชัยปัญญาวุฒโธ หัวหน้ากองประสานงาน มหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ก็ได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานในครั้งนี้ ต่อท่านประธานสงฆ์สองภาษา ทั้งภาษาอังกฤษและภาษาไทย ก่อนที่พระมหาภีมวัฒน์ธรรมวิสุทโธ ปริญญาธรรม 9 ประโยค จะได้กล่าวสรรเสริญเกียรติคุณของหลวงพ่อธรรมชโย เป็นภาษาอังกฤษ และในโอกาสนี้พระวิเทศภาวนาจารย์ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมกันชมสื่อวิดีทัศน์ของมหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย ต่อมาเป็นการถวายมหาสังฆทาน 108 รูป บูชาธรรม 80 ปีหลวงพ่อธรรมชโย โดยคณะเจ้าภาพได้นำกล่าวคำถวายกองบุญต่างๆ เพื่องานพระพุทธศาสนา ก่อนที่ทุกท่านจะได้น้อมถวายมหาสังฆทานแด่คณะสงฆ์จำนวน 108 รูปโดยพร้อมเพรียงกัน ในโอกาสนี้ พระมหาวุฒิชัยวุฒิชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้
และในขณะนี้นะครับช่างภาพของเรากำลังเก็บภาพความทั้งถึงที่สุดแห่งธรรม
สำหรับการจัดพิธีทอดผ้าป่าถวายทุนการศึกษาแด่พระภิกษุสามเณรทั่วโลก
เรียนเชิญผู้มีบุญทุกท่าน
พิธีถวายพระไตรปิฎก
ตั้งใจ กล่าวคำอธิษฐานจิต
และถวายมหาสังฆทาน
โดยพร้อมเพรียงกันนี้แด่คณะสงฆ์ครับ
108 รูป ในวาระครบรอบ
สาธ
21 ปี แห่งการสถาปนามหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย
ุ
มีวัตถุประสงค์เพื่อน้อมบูชาธรรมแด่หลวงพ่อธรรมชโย องค์สถาปนามหาวิทยาลัยธรรมกายแคลิฟอร์เนีย เนื่องในวาระอายุวัฒนมงคล 80 ปี และเพื่อให้เจ้าภาพผู้มีบุญทุกท่านได้ร่วมกันสั่งสมบุญบารมี อีกทั้งยังช่วยกันส่งเสริมสนับสนุนพระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกาย นำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แผ่ขยายไปทั่วโลกค่ะ ค่ะ คุณผู้ชมคะและข่าวต่อมาค่ะ เป็นข่าวของทางวัดพระธรรมกาย พร้อมด้วยองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานี ส่งเครื่องจักรกลลงพื้นที่ เพื่อช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยน้ำท่วมในจังหวัดเชียงราย เพื่อช่วยฟื้นฟูให้กลับสู่สภาวะปกติค่ะ เมื่อวันที่ 29 กันยายนที่ผ่านมา ขบวนเครื่องจักรกลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานี ประกอบด้วยรถฉีดน้ำ 3 คัน รถ JCB รถตักหน้าขุดหลัง 1 คัน รถดูดโคลนเลน 1 คัน และรถฉุกเฉินสำหรับเจ้าหน้าที่กู้ภัย 3 คัน โดยการสนับสนุนของเทศบาลนครรังสิต เทศบาลเมืองท่าโขลง เทศบาลเมืองลาดสวาย เทศบาลเมืองสนั่นรัก พร้อมเพรียงกันณวัดพระธรรมกาย อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี ก่อนออกเดินทางสู่จังหวัดเชียงราย เพื่อสนับสนุนการช่วยเหลือฟื้นฟูบูรณะความเสียหายในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยมีพระมหานพพรปุญญชโย ปริญญาธรรม 9 ประโยคด็อกเตอร์ ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย คุณมนัสสุวรรณรินทร์ ท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี คุณสุพีพรโมรา หัวหน้าสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดปทุมธานี นางสาวอภิสราเกตอิน นายอำเภอคลองหลวง คุณสมชายรังสิวัฒนศักดิ์ นายกเทศมนตรีเมืองสนั่นรัก ร้อยตำรวจเอกดร.ตรีลุปทูปกระจ่าง นายกเทศมนตรีนครรังสิต คุณองค์อาจนธรรมนิธา โฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย และผู้แทนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานี ให้การต้อนรับพร้อมร่วมส่งกำลังใจแก่เจ้าหน้าที่ ผู้เสียสละไปปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือผู้ประสบภัย และพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดเชียงรายต่อไปค่ะ
ตลอดช่วงเดือนกันยายนที่ผ่านมา จังหวัดเชียงราย ซึ่งเป็นจังหวัดทางภาคเหนือของประเทศไทย ได้ประสบกับอุทกภัยใหญ่ ซึ่งปรากฏในภาพข่าวว่ามีพี่น้องประชาชนกำลังตกทุกข์ได้ยาก มีดินโคลนถล่ม ซึ่งทำให้ประชาชนหลายพันครัวเรือน เป็นผู้ไร้ที่อยู่อาศัย และต้องการการฟื้นฟู วัดพระธรรมกายโดยพระครูปลัดรัตนวีรวัฒน์เจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย ได้มอบหมายให้ฝ่ายสาธารณสงเคราะห์ของวัดพระธรรมกาย บูรณาการร่วมกันกับเครือข่ายบวรคือบ้านวัดและโรงเรียนร่วมส่งแรงใจและข้าวของเครื่องใช้เครื่องอุปโภคบริโภคที่จำเป็นในการดำรงชีวิตของพี่น้องประชาชนนำส่งไปยังจังหวัดเชียงรายแล้ว กว่า 5,000 ชุด นอกจากนี้ในวันนี้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดปทุมธานีโดยคุณมนัสสุวรรณรินทร์ท่านท้องถิ่นจังหวัดปทุมธานีได้นำเครื่องจักรใหญ่ที่ได้จากองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นหลากหลายที่ทั้งเทศบาลนครรังสิตเทศบาลเมืองสนั่นรักเทศบาลเมืองท่าโขลงเทศบาลเมืองลาดสวาย และอีกหลายแห่งเป็นเครื่องจักรใหญ่ประเภทรถตักรถขุดรถฉีดน้ำรถดูดโคลนเลนนำไปช่วยเหลือเพื่อฟื้นฟูพื้นที่อยู่อาศัยของพี่น้องชาวจังหวัดเชียงราย ซึ่งการช่วยเหลือเหล่านี้ถือว่าเป็นหนึ่งในการสาธารณสงเคราะห์ที่เป็นภารกิจหลักของคณะสงฆ์ที่มหาเถรสมาคมได้มอบหมายให้คณะสงฆ์ทั่วประเทศได้ช่วยดูแลพี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมในการที่จะบำบัดทุกข์บำรุงสุขทั้งในทางร่างกายและจิตใจให้กับพี่น้องประชาชนทั่วประเทศ วัดพระธรรมกายก็ได้รับสนองภารกิจนี้จากมหาเถรสมาคมและได้ร่วมกันกระทำภารกิจสาธารณสงเคราะห์นี้อย่างเต็มความสามารถ ขอขอบคุณและอนุโมทนาบุญกับองค์การปกครองส่วนท้องถิ่นที่ได้นำเครื่องจักรใหญ่มาช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในจังหวัดเชียงรายวันนี้ทุกๆท่าน
ค่ะคุณผู้ชมคะและทางชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาในพระสังฆราชูปถัมภ์ได้จัดค่ายตามตะวันครั้งที่ 21 ค่ะ ชมรมพุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยบูรพาในพระสังฆราชูปถัมภ์และทีมงานผู้ประสานงานมหาวิทยาลัยชมรมพุทธศาสตร์สากลจัดค่ายตามตะวันครั้งที่ 21 ณ สุปันนารีสอร์ทจังหวัดระยองโดยมีเข้าร่วมกิจกรรมกว่า 30 คน ซึ่งค่ายนี้จัดขึ้นเพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้เทคนิคและเติมกำลังใจให้กับตนเองผ่านกิจกรรมฝึกสติและสมาธิทั้งในเรื่องการเรียน การทำงาน และการใช้ชีวิตประจำวัน สำหรับกิจกรรมในค่ายเริ่มต้นด้วยกิจกรรมเชื่อมความสัมพันธ์ร่วมพิธีรับขวัญทั้งยังได้รับการปฐมนิเทศและรับฟังธรรมะจากพระมหาณัฐพลกิติวันโน พระอาจารย์จากชมรมพุทธศาสตร์สากลซึ่งท่านได้เมตตาแนะนำเรื่องสมาธิเป็นเรื่องง่ายๆเบื้องต้นรวมถึงอานิสงส์การสวดมนต์และนั่งสมาธิค่ะ และได้รับความเมตตาจากพระวีรชาติมเหสักโข หัวหน้ากองส่งเสริมกิจกรรมนักเรียน ชมรมพุทธศาสตร์สากล ได้บรรยายธรรมะเกี่ยวกับหลักในการใช้ชีวิตในมหาวิทยาลัย และอานิสงส์การทำชมรมพุทธในมหาวิทยาลัย อีกทั้งตลอดระยะเวลาที่เข้าค่าย น้องๆนักศึกษายังได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้า ทำวัดเย็น นั่งสมาธิ ออกกำลังกาย เข้าฐานกิจกรรม ณ หาดแหลมแม่พิมพ์ และร่วมกิจกรรมเป่าดวงแก้ว สำหรับช่วงสุดท้ายของค่ายเป็นกิจกรรมจากใจพี่สู่น้อง พร้อมรับชมประมวลภาพกิจกรรม และบอกเล่าความประทับใจที่ได้เข้าค่ายในครั้งนี้ทำให้ทุกคนได้รู้จักวิธีการดึงศักยภาพที่มีในตัวออกมาใช้อย่างสร้างสรรค์ กล้าคิด กล้าพูด กล้าทำ และเป็นผู้นำในการทำความดี เป็นต้นแบบที่ดีให้กับเพื่อนนิสิตนักศึกษาในมหาวิทยาลัยต่อไปค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะ และในช่วงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราไปติดตามรับชมข่าวสารงานบุญที่ศูนย์ต่างประเทศกันบ้างค่ะ โดยวัดพระธรรมกายดานีดิน ประเทศนิวซีแลนด์ค่ะ ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัยค่ะ สำหรับพิธีกรรมในภาคเช้า สาธุชนทั้งชาวไทยและชาวท้องถิ่น ได้พร้อมใจกันมาสั่งสมบุญ ด้วยการร่วมกันสวดมนต์และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้ผ่องใส ทั้งยังได้รับฟังธรรมเรื่องเป้าหมายการสร้างบารมี และวิธีการนั่งสมาธิ โดยพระอาจารย์สุเทพทิพสิริโก จากวัดพระธรรมกายเวลลิงตัน ได้เมตตามาแสดงธรรมในครั้งนี้ ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เพื่อถวายเป็นพุทธบูชาแด่พระสัมมาสัมพุทธเจ้า และบูชามหาปูชนียาจารย์ในช่วงเข้าพรรษาเข้าถึงธรรม โดยประธานจุดเทียนในครั้งนี้ได้แก่ กัลยาณมิตรพรราณียั่งยืน และญาติโยมทุกท่าน ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับทุกท่าน ซึ่งแม้ว่าจะอยู่ต่างแดน แต่ก็ให้ความสำคัญกับการสั่งสมบุญสร้างบารมี ได้เข้าวัดทำบุญอย่างตลอดต่อเนื่อง พร้อมทั้งได้ชักชวนคนในครอบครัวและเพื่อนกัลยาณมิตร ให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันค่ะ เพื่อจะได้ไม่ขาดการสั่งสมบุญสร้างบารมีค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะเช่นเดียวกันนะคะ กับที่วัดพระธรรมกายปาล์มบีช ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ และพิธีถวายกองบุญการศึกษาค่ะ โดยภายในงานได้รับความเมตตาจากพระวันเฉลิมสมวังโส ท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจาและใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีถวายกองบุญการศึกษา และพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย เนื่องในเทศกาลเข้าพรรษา พร้อมกันนี้ประธานบุญพิธีและสาธุชน ก็ได้น้อมถวายปัจจัยกองบุญต่างๆ เพื่อสนับสนุนงานพระพุทธศาสนาแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และนำคณะสงฆ์ให้พรเพื่อความเป็นสิริมงคล ก่อนที่จะได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง และถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ โดยบรรยากาศภายในงานบุญเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ความสุข ความอบอุ่น และเบิกบานในบุญกันทุกคนค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะทางด้านของวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดงานบุญวันอาทิตย์ ทั้งที่วัดและทางออนไลน์ เพื่อให้ผู้มีบุญได้สั่งสมบุญไปพร้อมๆกับศูนย์กลางพิธีค่ะ โดยเมื่อคณะสงฆ์เข้าสู่ศูนย์กลางพิธีแล้ว ก็ได้นำผู้มีบุญทุกท่าน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย และปฏิบัติธรรม กลั่นใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส รองรับบุญที่กำลังจะเกิดขึ้น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีลห้า และประกอบพิธีถวายกองบุญยานพาหนะ โดยมีกัลยาณมิตรสิริวัลบานวอลเป็นประธานนำกล่าวคำถวาย ส่วนพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรดร.จุฑามาศสุขบันเทิง เป็นประธานนำกล่าวคำถวาย พร้อมกันนี้คณะประธานบุญพิธีและสาธุชนผู้มีบุญ ก็ได้ถวายปัจจัยกองบุญต่างๆแด่คณะสงฆ์ และในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา และอนุโมทนาบุญกับผู้มีบุญทุกท่านที่ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันในครั้งนี้ จากนั้นทุกท่านก็ได้รับพรพระเป็นภาษาบาลี และยังได้ร่วมกันกรวดน้ำเพื่ออุทิศบุญกุศลแด่หมู่ญาติที่ล่วงลับไปแล้ว ทั้งยังได้อธิษฐานจิตตามความปรารถนาของใจ นอกจากนี้ยังได้รับความเมตตาจากพระมหากรกฎ การชชโย ได้แสดงพระธรรมเทศนา เพื่อเป็นแนวทางในการประพฤติปฏิบัติตนในทางที่ถูกต้องดีงาม ส่วนภาคบ่ายเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยครอบครัววัลเลส เป็นประธานจุดเทียนใจในครั้งนี้ ในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้แจ้งข่าวบุญของทางวัดพระธรรมกายซิลิคอนวัลเลย์ที่จะได้จัดในโอกาสต่อไป เพื่อเชิญชวนทุกท่านให้ได้มาสั่งสมบุญร่วมกันที่วัดค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะส่วนที่วัดพระธรรมกายจอร์เจีย ประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ ก็ได้จัดกิจกรรมนั่งสมาธิสำหรับชาวท้องถิ่น ซึ่งจัดเป็นประจำทุกวันพุธ เพื่อให้ชาวท้องถิ่นได้มานั่งสมาธิร่วมกันค่ะ โดยภายในงานกัลยาณมิตรทิพย์ศิรินและกัลยาณมิตรสราวินอินทกนก ได้ให้ชาวท้องถิ่นทุกท่านแนะนำตัว เพื่อสร้างความคุ้นเคย ทั้งยังได้ให้แต่ละท่านได้พูดถึงความดีที่ได้ทำมาในอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนที่กัลยาณมิตรทิพย์ศิรินอินทกนก จะได้นำชาวท้องถิ่นปฏิบัติธรรมทำใจหยุดนิ่งที่ศูนย์กลางกายร่วมกัน ส่วนกัลยาณมิตรสราวินอินทกนก ได้เล่าธรรมะให้ชาวท้องถิ่นได้รับฟัง เรื่องลมหายใจสุดท้ายของชีวิต ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องราวความจริงของชีวิตตามหลักพระพุทธศาสนา รวมถึงการดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท เพื่อให้ชาวท้องถิ่นทุกท่าน ได้นำมาประยุกต์ใช้ในการดำเนินชีวิต และการปฏิบัติธรรมอย่างมีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยในวันนี้ได้มีชาวท้องถิ่นมาร่วมกิจกรรมฝึกสมาธิที่วัดพระธรรมกายจอร์เจียจำนวน 22 ท่าน นอกจากนี้ทุกท่านยังได้ร่วมกันเป็นอาสาสมัครในการช่วยเก็บงาน เพื่อสืบสานวัฒนธรรมของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยุงด้วยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและในวันนี้ค่ะ BOON NEWS ก็มี Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศและต่างประเทศ เราไปรับชมกันค่ะว่ามีจังหวัดไหนที่ติด Top 10 กันบ้างค่ะ สำหรับ Top 10 ยอดสวดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากทั่วประเทศค่ะ อันดับ 1 จังหวัดศรีสะเกษอันดับ 2 จังหวัดมหาสารคาม อันดับ 3 จังหวัดขอนแก่น อันดับ 4 จังหวัดสกลนคร อันดับ 5 จังหวัดชัยภูมิ อันดับ 6 จังหวัดอำนาจเจริญ อันดับ 7 จังหวัดอุบลราชธานี อันดับ 8 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับ 9 จังหวัดเลย และอันดับ 10 จังหวัดหนองคายค่ะ ส่วนยอดธรรมจักรกัปปวัตนสูตรจากต่างประเทศค่ะ อันดับ 1 วัดพระธรรมกายเดนมาร์ก อันดับ 2 วัดพระธรรมกายฟลอริดา อันดับ 3 วัดพระธรรมกายออเรกอน อันดับ 4 วัดพระธรรมกายนางาโน อันดับ 5 วัดพระธรรมกายเบเนลักซ์ อันดับ 6 วัดพระธรรมกายบริสเบน อันดับ 7 วัดพระธรรมกายนอร์เวย์ อันดับ 8 วัดพุทธนอร์ทไรน์เวสต์ฟาเลน อันดับ 9 วัดพระธรรมกายจอร์เจีย และอันดับ 10 วัดพระธรรมกายบอกโดค่ะ และในช่วงนี้นะคะ BOON NEWS ก็มีข่าวมาประชาสัมพันธ์แจ้งให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับทราบกันด้วยค่ะ ขอเชิญชวนผู้มีบุญทั่วโลกร่วมสวดธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรด้วยยอดสวด 6,788,140,140 จบ เนื่องในโอกาสครบรอบ 140 ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ค่ะ สวดแล้วส่งยอดสวดได้ที่ www.forbetterworld.com ค่ะ ขอเชิญร่วมพิธีทอดผ้าป่าสมทบกฐินวัดพระธรรมกาย และกฐินสามัคคีทั่วไทย 30,000 วัดครั้งที่ 3 เนื่องในวันคล้ายวันเกิดครบรอบ 140 ปี พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโรพระผู้ปราบมาร ตรงกับวันที่ 10 ตุลาคม พุทธศักราช 2567 ณ วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 02-831-1000 ค่ะ
ขอเชิญผู้มีบุญร่วมสร้างมหากาลทาน พิธีทอดกฐินสามัคคี ประจำปีพุทธศักราช 2567 ณ วัด และศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศ โดยมีกำหนดการดังนี้ สัปดาห์ที่ 2 วันจันทร์ที่ 21 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ วันอังคารที่ 22 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมชุมพร จังหวัดชุมพร วันพุธที่ 23 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมลำปาง จังหวัดลำปาง ศูนย์อบรมเยาวชนวังเจ้า จังหวัดตาก ธุดงคสถานสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมอัมพวา จังหวัดสมุทรสงคราม วันศุกร์ที่ 25 ตุลาคม ได้แก่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมจังหวัดชลบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนเมืองนราธิวาส จังหวัดนราธิวาส ศูนย์ปฏิบัติธรรมยโสธร จังหวัดยโสธร ธุดงคสถานแก้วนวลแดง จังหวัดนครราชสีมา ธุดงคสถานทรงธรรม จังหวัดกำแพงเพชร วันเสาร์ที่ 26 ตุลาคม ได้แก่ วัดกิ่วลม จังหวัดเชียงใหม่ ธุดงคสถานพิษณุโลก จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์การศึกษาเขาแก้วเสด็จ จังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์อบรมเยาวชน ดอยโมคคัลลานะ จังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรม พนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนบางปะหัน จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ศูนย์ปฏิบัติธรรมศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษ ศูนย์ปฏิบัติธรรมท่าอุเทนจังหวัดนครพนม วันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมได้แก่ วัดแม่ลายจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์อบรมเยาวชนสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์จังหวัดอุตรดิตถ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ จังหวัดเพชรบูรณ์ ธุดงคสถานชัยบาดาลจังหวัดลพบุรี ธุดงคสถานเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมฉะเชิงเทราจังหวัดฉะเชิงเทรา ศูนย์อบรมเยาวชนจังหวัดน่าน ศูนย์ปฏิบัติธรรมแม่สลวยจังหวัดเชียงราย ศูนย์ฝึกอบรมพุทธบุตรนานาชาติจังหวัดปราจีนบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมภูเก็ตจังหวัดภูเก็ต ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติปายจังหวัดแม่ฮ่องสอน ศูนย์ปฏิบัติธรรมเขาคิชกูฏจังหวัดจันทบุรี ศูนย์อบรมเยาวชนแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่ ศูนย์ปฏิบัติธรรมอุทัยแสงจังหวัดอุทัยธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมเมืองระนองจังหวัดระนอง ศูนย์ปฏิบัติธรรมนครนายกจังหวัดนครนายก ศูนย์ปฏิบัติธรรมโพธารามจังหวัดราชบุรี ศูนย์ปฏิบัติธรรมแก้วเมืองเลยจังหวัดเลย ศูนย์ปฏิบัติธรรมคำเขื่อนแก้วจังหวัดอุบลราชธานี ศูนย์ปฏิบัติธรรมนานาชาติสะเดาจังหวัดสงขลา สอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 083 540 6603 และ 083 540 6613
ค่ะคุณผู้ชมคะและทั้งหมดนี้คือข่าวสารงานบุญที่BOON NEWSได้รวบรวมนำมาให้คุณผู้ชมได้รับชมและร่วมอนุโมทนาบุญกันค่ะและเราปิดท้ายข่าวบุญวันนี้กันที่พุทธสุภาษิตกับบทที่ว่า ธรรมลัทธสปิ สาหุทานัง ทานที่ให้แก่บุคคลผู้มีธรรมเป็นการดียิ่ง สำหรับวันนี้ดิฉันวลัยทิพย์เปรมทวีธนโชติพร้อมกับทีมข่าวบุญนิวส์ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ